สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้า มื้อนี้ยายเอ็มสิมานาจ้าพี่น้อง มายามตอนยามไส้จ้า บ่ได้มาหลายมื้อแล้วจ้า บ่ได้มาสองมื้อแล้วจ้าพี่น้อง มาลุ้นกับยายเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานเนาะจ้า ปูนาจ้ะพี่น้อง ว่าดังนี่สิได้จักโตเนาะจ้ะ ยายสิได้เลือกเอาไปสิอยู่แล้วนี่ เดี๋ยวยายจะเอาให้เบิ่งเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะ โอ้ โอ้ เกาะ ก็พอได้อยู่จ้ะ เขายายจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ นกกระเถิกอยู่จ้ะ แต่ว่าคือว่าละจ้ะยายอันนี้ ตัวสอดตัวบ่สอดนะจ้ะพี่น้อง ยายสิเอาเล็บหน้ายายให้เบิ่งจ้ะ เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง ตัวพอสิพอเกี่ยวก็มี ตัวบ่ทันสอดก็มี นี่เพิ่นบ่เกิดจ้ะ ยายสามก็ตายไปเลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ ด่างสองจ้ะ เห็นบ่นี่จ้ะ เห็นบ่ ลุ้นกับยายเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานเนาะจ้ะ หมานบ่หมานยายก็บ่ฮู้พี่น้อง โอ้โห น้ำท่วมเกิด เนี่ยบ่ได้ยายก็บ่ฮู้ละ โอ้ ถืกฮอดงูจ้ะพี่น้อง ยายสิปล่อยเพิ่นออกเนาะจ้ะ ทะลุนตอนยามจ้ะ ว่าสิมาหมานบ่หมานเนาะจ้ะพี่น้อง ยามก็อยากย่างแน่เด้อจ้ะ โอ้ อันมันเพราะว่าแยงมันไต่ดินเนาะจ้ะ มันเกิดมาแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายสิเทให้เบิ่งเนาะจ้ะ เทใส่กระตาจ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ ยายสิเทใส่กระตาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าสิหมานบ่หมาน เทใส่กระตาแล้วก็สิเลือกเอาเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะจ้ะ ยายก็เป็นผาแยงจ้ะ ปลาซิวก็ตัวน้อยๆ เดี๋ยวสิยายสิเลือกออก โอ้ ตัวนี้ก็ขาด ขาดจ้ะพี่น้อง แยงขาดจ้ะพี่น้อง ปูจ้ะ เอาคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง ปูจ้ะ ปลาเข็ง โอ้โห ปลาขาวจ้ะ ฝนก็ตกบ่แฮงจ้ะ ริน รินไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะนี่ จ้ะ ยายสิบ่หอยดอกมื้อนี้จ้ะ เอาไปก็บ่มีผู้กิน ปลาเข็งจ้ะ ปลาเข็งหน่อยจ้ะ ปลาดุกจ้ะนี่ โอ้ย บ่ได้เด้อพี่น้อง ได้จ้ะ อย่าประสิทธิ์มือเนาะจ้ะ โอ้ย ได้บ่เนาะบาดนี้ ย่านแฮงยายนี่มันเคยชิดแล้ว กว่ามื้อกว่าเว็นก็บ่เซา ได้อยู่จ้า ปลาเข็งหน่อยจ้ะ ฝนตกกะนี่แหละจ้ะ ตกก็ตกบ่แฮงนะจ้ะ นี่ปลาเข็งอีกจ้ะ นี่จ้ะ หอยเชอรี่ก็มีแต่หน่วยอ้วนๆเนี่ยพี่น้อง จ้ะ ปลาหลุด เอาบ่ได้พี่น้อง โอ้ย มื่นแฮง ด่างนกยายก็ถืกอยู่ แต่ว่ายายสิปลดบ่ได้จ้ะพี่น้อง ตาบ่มานำ ก็ยายก็สิบ่ปลดแล้ว สิเอาแต่ยามแต่อันนี้แหละเนาะจ้ะ ยายมือบ่ดี มันบ่จ้ะพี่น้อง ปลาหลุดจ้ะนี่ โอ้ย บ่ได้อีกเลยพี่น้อง ด่างแรกแห่งมันจ้ะ มัดก่อนเนาะจ้ะ แต่บ่หลายก็สิได้ป่นอยู่ดอกพี่น้อง ยายก็สิเทกองไว้เทิงโน่นๆนะจ๊ะ ให้เพิ่นได้ ไปตาไว้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีใส่กับยายจ้า ยายสิใส่ให้เบิ่งเนาะจ้ะ โอ้ เข้าบ่ โอ้ บ่หลุดจ้ะพี่น้อง ได้บ่น้อมัดนี่ มือเดียว โอ้ย มัดแต่บ่น้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย สายก็หลุดพอสายบาดนี้ สิอยู่บ่อยู่ยายก็บ่ฮู้เด้ ถ้าไปลุ้นด่างใหม่จ้ะ นี่จ้ะ เป็นผ้าแยงเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายสิเอาขึ้นให้เบิ่งจ้ะ ว่าสิได้บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าลุ้นเบิ่งจ้ะ บ่ตอนได้ปลดให้เบิ่งเด้อจ้ะ ผู้เดียวคือเก่าล่ะจ้ะ โอ้ย ตากมือก็บ่ค่อยดีเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวปูจ้ะ เอาคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง ปลาปุกตัวงาม ยายสิไปเลือกหมกอยู่นี่ ปลาค่อตัวหนึ่งจ้ะ สองตัวจ้ะ หอยยายสิเก็บออก เดี๋ยวยายสิไปเลือกกับปลาซิวหมก คือจั่งถืกปลาซิวแน่จ้ะ เอาไปหมกใส่ผักกะแยงกิน ปลาดุกก็ได้อยู่จ้ะ นี่มันหักจับบ่ได้จ้ะพี่น้อง ยายอยากดะ อันตัวนี้ถืกสี่ตัวเนาะจ้ะ ปลาดุก นี่จ้ะตัวหนึ่ง ยายก็จะคอยสีเด้ ยายอยาก โอ้โห ยายจับบ่ได้พี่น้อง โอ้ย ปลาดุกจับบ่ได้ เดี๋ยวเอาไปจับอยู่เทิงเถียงจ้ะ ไปดาม เดี๋ยวยามด่างใหม่เด้อจ้ะ มือก็บ่ค่อยดีพี่น้อง เอาสิแหละ มันขาดก้นจ้ะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นยามเนาะจ้ะ นี่ยายสิเทให้เบิ่ง ว่าสิหมานหรือบ่หมานเด้อจ้ะนี่ บ่ได้ตองเดียว ยายสิมัดอันนี้เอาออกก้นออกเด้อจ้ะนี่ ยายสิเอาก้นออกให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่จ้ะนี่ บ่ถืกปลากลมเลยจ้ะพี่น้อง ที่ยายสิออกให้เบิ่งนี่ เบิ่งแน่ๆ จ้ะ แน่ๆ เดี๋ยว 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 เจ้าแม่นอันของเพิ่น นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ มันขาดจ้ะพี่น้อง ยายก็บ่ได้เบิ่งตอนใส่ ก็ว่ามันบ่ขาดแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ยายสิเทให้เบิ่งว่าสิมัน มีแต่ปลาซิวเลยจ้ะ ปลากลมมันออกเบิดเลยจ้ะพี่น้อง เพราะยายบ่ยกบ่ฮู้เลยเด้นี่ว่าอันเพิ่นขาดบ่ขาดเนาะจ้ะนี่ โอ้ย มีแต่ขี้เหงื่อละจ้ะนี่ เดี๋ยวยายสิไปเลือกเอาเนาะจ้ะ ไปหมก เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ ยายสิไปเลือกเอาจ้ะ โอ้ ดามดังไหมจ้า ปฏิมาณบ่มาเนาะจ้ะ ดาวก็หันนั่น บ่รอดพื้นจ้ะพี่น้อง บ่ได้พอโต จะไปซิว ส่วนดังนี่จะได้ยังเนาะ ดังนี่ จะบ่หอยบ่ มีปลาอยู่จ้ะ แต่บ่หลายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจะออกให้เบิ่งเด้อจ้ะ ตัวหนึ่งจ้ะ สองตัวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยาย โอ้ ยายสิเทออกเด้อจ้ะ เดี๋ยวปลาค่อสองตัวจ้า แล้วตัวหลุดตัวใส่เนาะจ้ะ เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่เถียงเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายสิไปเลือกปลาอยู่จ้ะ ว่าสิได้หลายได้หน่อยเนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้าไปสรุปผลงานอยู่เถียงจ้า มึงแน่พี่น้อง อันนกติดด่างงูเขียวเพิ่นมากินจ้ะ พี่น้องเห็นบ่ นี่ยายจะเอาให้เบิ่ง แต่ยายบ่กล้าฆ่าเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวยายจะไปบอกตามาปลด งูเขียวติดด่างจ้ะ นกก็ติดจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ยายบ่กล้าย่างผ่านแล้วนี่พี่น้อง ยายเคยถืกงูกัดแต่ย้านอีหลีอีหลอจ้ะพี่น้อง ไปทางไหนน้อจ้ะ ยายบาดนี้ ด่างดักนกจ้ะ ได้เห็นบ่จ้ะ มันบ่กินข้าวยาย ยายก็เลยดักเนาะจ้ะ นี่ข้าวยายก็เหลืองพอห่างแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายสิไปทางไหนยายว่านี่ ยายก็คิดย้าน เดี๋ยวยายก็สิบอกตา ตาจะมาตัดหญ้าอยู่ ยายจะบอกยายตามาปลด ยายบ่กล้าปลดเนาะจ้ะ แล้วไปถ่ายสรุปผลงานอยู่เถียงจ้า มาจับปลา ไปเลือกปลากับยายจ้ะพี่น้อง เลือกปลาเนาะจ้ะ ปลาเมือบ้านก็ได้เลือกคือเก่าจ้ะพี่น้อง ปลาค่อจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวยายสิเลือกกับปลาซิวไปหมกก่อนเนาะจ้ะ มันจะได้หน่อยหลายๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายสิเทใส่หม้อนี่จ้ะ เทใส่ฝาหม้อดีกว่า ใช่วะ ยายสิเลือกเอา โอ้ ปลาดุกก็มีอยู่เด้อพี่น้อง ยายอันนี้ เดี๋ยวยายไปล้างกะต่าก่อน ยายย้านกับปลา ไม่ได้นี่ อันนั้นปลาดุกใหญ่อยู่ใส่อีกตัวหนึ่ง จับบ่ทันเบิดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเลือกเอาปลาซิวไปหมกแซ่บๆ ใส่ผักกะแยงเนาะจ้ะ ก็พอได้กินอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่หลายเด้อจ้ะ เบิ่งยายเลือกสิได้น้อยได้หลายจ้ะ ยายสิเอาปลาดุกใส่ก่อนจ้ะพี่น้อง นี่ๆๆ ยายย้านปลาดุก อีกตัวหนึ่ง มันเคยสิดยายแล้ว โอ้ย กว่ามื้อกว่าเว็นก็บ่เซาพี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 นี่ แต่ว่ายายอันจะใส่ไว้ เดี๋ยว ยายจะขัดเอาปลาซิวไปหมก ขอออกเนาะจ้ะ เลือกกับปลาซิวจ้ะพี่น้อง เลือกปลาจ้ะ เอาไปหมกเด้อจ้ะ หอยยายเบามื้อนี้ ยายถิ่มลงน้ำคือเก่าจ้ะ เลือกเอาแต่ปลา กุ้งก็หลายอยู่เด้อจ้ะ มันตัวน้อย จ้ะ พี่น้องก็จะบ่เห็นโตปลาแล้วเนาะจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวยายเลือกแล้วจังสิเอาให้เบิ่งจ้ะ เลือกปลาจ้ะ เดี๋ยว ยายเลือกแล้วสิเอาให้เบิ่งเด้อจ้ะ จ้ะ แล้วก็พอได้หมกเลยจ้ะพี่น้อง จะได้หมกพอยายว่า ปลากระลิ่นก็พอแต่ได้กินส่ำนี้แหละจ้ะ บ่พอสิได้หลาย แล้วก็จะได้พอได้กินนะจ๊ะ ปลาซิวก็มันดีเลยจ้ะนี่ บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้ะ ยายมีธุระจ้ะ ยายสิไปกรุงเทพฯ อยู่จ้ะมื้อแลง ยายเลยบ่ได้ไปจ้ะ มีธุระไปจ้ะพี่น้อง ถ้ายายบ่มีคลิปลงก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ มื้ออื่นจ้ะ เพราะยายสิลงไปกรุงเทพฯ จ้ะพี่น้อง มื้ออื่นจ้ะ ไปกะตีกลับมื้ออื่นละจ้ะ ไปมื้อแลงนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าตีกลับมื้ออื่นจ้ะ แต่จะฮอดช่วงใดก็บ่ฮู้จ้ะ ยายไปเที่ยวจ้ะ ก็บ่แม่นเที่ยวดอกจ้ะ มีธุระไปนำล่ะจ้ะ ก็สิว่าเอิ้นไปเที่ยวก็แม่นจ้ะ เดี๋ยวยายสิสาดลงน้ำจ้ะพี่น้อง ยายก็สิเอาอีกแล้ว เดี๋ยวยายสิไปล้างก่อนเด้อจ้ะ จะมาให้สรุปผลงานจ้ะ น่าก็พอได้หมกเลยจ้ะพี่น้อง ส่วนมัดของยายจ้ะพี่น้อง สรุปผลงานจ้ะ ได้แกงหนึ่งจ้ะ ได้แกงน้อยหนึ่งเนาะจ้ะ กับปลาซิวหมกหนึ่งจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะ ที่ติดตามยายเอ็มมาจ้ะ คลิปบ้านๆ แหละจ้ะ คันมานาก็ลงคลิปอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะจ้ะ คันไปป่าหาเห็ดก็ลงคลิปไปป่าหาเห็ดจ้ะ คันไปเลี้ยงงัวยายก็สิลงคลิปเลี้ยงงัวแหละจ้ะพี่น้อง เป็นคลิปบ้านๆ คลิปรวมๆ แหละจ้ะ ย้อนหมานก็ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า สวัสดีจ้า